สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มีเหตุการณ์ที่จะต้องให้ไปหาคัดลอกเอาข้อความ ไปเอาข้อความจากหนังสือก็คือถูกสั่งให้พิมพ์ข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ก็มันค่อนข้างเยอะเนาะตั้งหลายแผ่น ก็ขี้เกียจ <laughs> ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะไปหาเทคโนโลยีตัวไหนที่จะมาทำให้เราทำงานตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ เลยนึกไปถึง application บนมือถือ เพราะว่าเคยเห็นนะคะ เอามือถือถ่ายรูปแล้วก็สามารถที่จะดึงข้อความในหนังสือมาได้ ไปทดสอบ application หนึ่งค่ะ ในระบบปฏิบัติการ Android นะคะ เพราะว่าดิฉันมีมือถือ Android เท่านั้นค่ะ ก็มี application ตัวนี้นะคะ เราค้นมาเข้ามาค้นที่ Play Store นะคะ มาที่ app ที่ชื่อว่า Text to Scan Text to Scan ค่ะ ตัวนี้ค่ะ Scan Text จำชื่อผิดนะ Scan Text ตัวนี้นะคะ ค่ะ Text Scanner Extract Text from Image เป็นการดึงดึงข้อความจากรูปภาพนะคะ Install เลยค่ะ ใช้แล้วก็รู้สึกว่ามันมันใช้ได้ดี ติดใจเอามาลองให้แนะนำให้คุณคุณเอาไปลองใช้ดูนะคะ คิดว่าน่าจะช่วยประโยชน์คุณได้ เพราะว่าดิฉันเองลองใช้แล้วก็ตัวเองเอามาใช้งานได้จริง ๆ นะคะ กดมาค่ะ Open ค่ะ เรียบร้อยนะคะ แต่ว่า app นี้ <laughs> มีข้อเสียอยู่ตรงหนึ่งเนี่ยโฆษณาเยอะเพราะว่าเราใช้ของฟรีเนาะใช้ของฟรีก็ต้องทนเอานะ มีโฆษณาก็ต้องทนเอาอ่ะเริ่มต้นมาลองใช้งานกันดู ดิฉันจะถ่ายรูปค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปจากนี่เอกสาร พี ดี เอฟ ตัวนี้เลยนะคะ จะถ่ายรูปจากเอกสาร พี ดี เอฟ ในคอมพิวเตอร์เลย กดตรงไอคอนถ่ายรูปค่ะ เอาโฆษณาออกกดเครื่องหมายตรงนี้ แล้วก็ allow ก่อน allow ให้ถ่ายรูปก่อนค่ะ อ่ะ ตัวนี้หน้านี้แหละ อยากได้ข้อความจากหน้านี้ในหน้าจอคอมพิวเตอร์ของตัวเองนะคะ กดที่ต้องถ่ายรูปค่ะ อันนี้ไม่ crop จะเอาทั้งหน้าเลย ก็จะเลือกสแกนค่ะ เดี๋ยวเราข้ามโฆษณาไปแป๊บหนึ่งนะคะ เอาออกปุ๊บ อ่า มาแล้วข้อความค่ะ เห็นไหมคะ ก็โอเคอยู่นะ ได้ข้อความทั้งหมดนะคะ ส่วนมากดิฉันก็จะ Copy หรือจะหรือจะเซฟไว้ใน เซฟเป็นข้อความเหล่านี้ได้นะคะ เซฟเป็นข้อความส่งข้อความ หรือว่าเก็บใน Google Drive หรือ OneDrive ได้ อ่าโดยส่วนมากดิฉันก็จะใช้วิธีการ Copy เอา Copy แล้วก็เอาไปใช้กับอ่าแล้วก็ส่วนมากตัวเองก็จะเก็บไว้ที่ Doc นะคะ ก็เดี๋ยวจะเก็บไว้ที่นี่ last open ตัวนี้แบบทดสอบสามเมื่อกี้ค่ะ วาง เอาตัวนี้ออกก่อน อ่า ปึ๊บ paste ลงไป นี่ค่ะ ก็จะได้ข้อความที่ต้องการ อันนี้ดิฉันถ่ายรูปผ่าน คอมพิวเตอร์นะคะ จากเอกสาร พี ดี เอฟ คิดว่าตัวเองได้ได้งานที่โอเคมากเลย มันเป็นภาษาไทยเนาะ โดยส่วนมากเราเห็นภาษาอังกฤษมันจะค่อนข้าง perfect แต่ตัวนี้เป็นภาษาไทยแล้วก็จับมาได้เยอะทีเดียว ทีนี้ถ้าลองถ่ายผ่านหนังสือดูบ้างนะคะ นี่จะต้องถ่ายผ่านหนังสือดูบ้าง เคยทำมาแล้วนะ ปรากฏว่าทั้งแผ่นง่ายมากเลย อ่ะ เดี๋ยว ไปเอาถ่ายทั้งหน้าดู กดโฆษณาออก กดที่กล้องถ่ายรูปปุ๊บ อ่ะ เอาหน้านี้แล้วกัน เอ๊ะที่เอกสารหน้ามันไม่เยอะ หมายถึงว่าข้อความมันไม่เยอะเป็นตัวอย่างไม่ได้เนาะ เอาไม่เป็นไร ลองดูแล้วกันนะคะ ถ่ายปรึ๊บ เอาทั้งหน้าเลย กดกล้องถ่ายรูป crop ก่อน อ่า เลือก crop จะเอาเลือกเฉพาะสิ่งที่เราต้องการ ปึ๊บ อ่า บางตรงอาจจะไม่ชัดนะ จับกล้องไม่ดี โอเค แล้วก็เลือก crop ค่ะ แล้วก็สแกน เราข้ามโฆษณาไปแป๊บนึง ปึ๊บ โอเค มาแล้วค่ะ ข้อความ นะ ลองเทียบกับเอกสารแล้วโอเคมากเลย ใช้ได้ใช้ได้นะ เราสามารถ อันนี้เป็นรูปภาพได้ด้วยนะคะเนี่ยเราสามารถย้อนกลับมาดูรูปภาพตัวนี้ได้ มาเทียบกับรูปภาพที่เราต้องการเมื่อกี้ ให้นักเรียนอธิบายว่า นี่ ให้นักเรียนอธิบายว่า ให้นักเรียนอธิบายว่า มันอาจจะมีบางคำนะคะ เพี้ยนไปบ้าง แต่ก็ถือว่าได้มาเยอะเลยนะคะ ถ้าภาษาอังกฤษนี่ยิ่งไม่ต้องห่วงเลย ลองดูภาษาอังกฤษบ้าง แบบเวลาที่เราเห็นอะไรอ่ะ เราสามารถที่จะ อ่า ปึ๊บ เบื่อแต่มีโฆษณานี่แหละ ใครไม่อยากเจอโฆษณาก็ลองใช้แบบจ่ายตังค์ก็ดูนะคะ <laughs> อ่า สมมติเอาแค่นี้ เอากดปึ๊บ ไม่ครอบหรอกสแกนมาเลย อ่า อืม หน้ามาเลย ไปดูรูปก่อน mouse control monkey eating snake or spider bug เนี่ย bug bonus mouse control โอเคเลยค่ะ ใช้งานแล้วชอบใจมาก คุณลองเอาไปใช้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ลองใช้แล้วชอบใจมากเลย นี่ ถ้าอยากไม่อยากเจอโฆษณาก็อัปเกรด to premium นะคะ อัปเกรด to premium อันนี้เป็นปุ่มแชร์ซึ่งสามารถแชร์ได้ ใน OneDrive ก็ได้สำหรับใครที่ทำเอกสารใน OneDrive ค่ะ ส่งอีเมลไปเลยก็ได้ โอ้เยี่ยมมากเลยอะวันนี้ ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์หรือแชร์ให้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ